สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง พระชายาผู้ถูกหมางเมิน ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟัง ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่สนับสนุนช่องนิยายเสียงของเรา ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะหนึ่งไลค์และหนึ่งการติดตามของท่าน คือกำลังใจของเราค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ ตอนพิเศษ วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป สำหรับคนรอนั้นช่างเชื่องช้าอย่างยิ่ง แต่เพราะความรักจึงไม่อยากไปรบกวนในยามที่นางทำงาน อยากให้นางได้มีอิสระเสรีอย่างที่สุด นางเป็นคนเช่นไร เติบโตมาแบบไหนเขารู้แจ้งดังนั้นสามปีที่ต้องจากกันไกล ถึงเขานั้นจะส่งองครักษ์เงาที่มากฝีมือ คอยติดตามคุ้มกันนาง สลับสับเปลี่ยนกันถึงยี่สิบชีวิต แต่ตนเองไม่เคยผิดสัญญาติดตามนางไป เขาอยู่เมืองหลวงก็กำจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับชาวบ้านชาวเมือง ทุกปมปัญหายุ่งเหยิงที่อดีตฮ่องเต้สร้างเอาไว้ ออกไปทีละปมทีละเปราะ อาจยากเย็นแต่ก็ส่งผลดี เขายุ่งกับงานจึงไม่ต้องคิดฟุ้งซ่านถึงคู่มั่นคู่หมายจนเกินไป ส่วนสวนดอกกุหลาบนั้นก็ถูกดูแลอย่างดีเช่นเดิม ที่เพิ่มเติมคงเป็นสีและสายพันธุ์ที่มากมายหลากหลายขึ้น กับทุ่งดอกปี้อันทวาบัดนี้ นอกจากสีแดงก็มีสีขาวแทรกแซมไปด้วย กับมีต้นดอกเฟื่องฟ้าหลากสี กับกล้วยไม้ที่มีทั้งแบบแขวนเอาไว้ตามระเบียง บางสายพันธุ์ก็ปลูกลงดินซึ่งสวนนั้นกว้างใหญ่ขึ้นกว่าเมื่ออดีตหลายเท่า ป่าต้นเฟื่องกับป่าไผ่เขียว ถูกขยับตัดออกไปให้กว้างขวางขึ้น ส่วนเรือนที่อดีตเป็นเพียงไม้ไผ่ขนาดกลาง ก็ถูกขยายให้ใหญ่ขึ้น และสร้างจากไม้จริงทั้งหมด เพิ่งยามเหมาเองนะฝ่าบาท เพ่ยเซียนเฟย เอ่ยเตือนผู้เป็นนายเช่นฮ่องเต้หนุ่ม ที่เร่งร้อนตรงไปรอต้อนรับ การกลับมาของว่าที่ฮองเฮาซึ่งส่งจดหมายมาแจ้งกับตัวของหยวนลี่หยางว่า วันนี้คือกำหนดที่นางจะเดินทางกลับมาถึงเมืองหลวงอย่างแน่นอน ซึ่งตลอดเวลาสามปี อี้หลันฮวานั้นไม่เคยขาดที่จะส่งจดหมายมาบอกเล่าถึงความเป็นอยู่ การเป็นแพทย์หลวงในถิ่นทุรกันดารว่าสุขสบายดี ได้รักษาชาวบ้านได้มากหรือน้อย อาการของชาวบ้านเป็นอย่างไร ยังขาดแคลนสิ่งใดบ้างเขาเองก็จะเขียนตอบกลับไปเช่นกัน เล่าถึงสิ่งที่ตนเองทำ บอกข่าวของสกุลอี้ทุกคน ไปจนถึงหลิงนี่เอ๋อกับลูกสาวของนาง ที่ออกจากจวนสกุลอี้ แล้วไปเปิดร้านขายบะหมี่กับโจ๊กในยามเช้า ซึ่งได้สูตรมาจากมารดาของนางที่จากลาไปแล้ว ข้าอยากให้นางเห็นหน้าของข้าเป็นคนแรกที่ไปรอรับนางนี่นา คำสัญญาในอดีตเมื่อสามปี เมื่อครั้งมาส่งนางและลาจากแก่นางว่าจะมารอรับนางไม่เจอไม่จากไป วันนี้ต่อให้นางจะมาถึงยามใด เขาก็จะไปรอ ฝ่าบาทก็มารอแต่เช้าเกินไปหรือไม่ แต่ถึงเพ่ยเซียนเฟยนั้นจะคิดอันใดบ่นฮ่องเต้ในใจ แต่ภายนอกก็ทำเพียงเป็นผู้ติดตามที่ดีของหยวนลี่อย่างเสมอมา จะดีจะร้าย จะเผชิญหน้ากับสิ่งใด เขาไม่เคยอยู่ด้านหลังของผู้เป็นนายเลย แม้เพียงครั้งเดียว พอประตูเมืองเปิดจนถึงยามเฉิน รถม้าคันหนึ่งก็เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ อย่างไม่เร็วหรือช้า แต่พอเข้ามาอยู่ใกล้ครรลองของสายตา อักษรคำว่าอี้ ที่เห็นเด่นกระจ่างตา ก็ทำเอาหัวใจของหยวนลี่อย่างเต้นถี่ จนแทบจะกระเด็นออกมาอยู่ภายนอกอภรณ์ได้อยู่แล้ว เจ้ากลับมาได้สักครา คนวัยยี่สิบห้าที่ใบหน้าเริ่มคมเข้ม เพราะเข้าวัยหนุ่มฉกรรจ์ หนวดเคราเริ่มลอยขึ้นเขียวชัดเจนตามแนวสันกราม เรือนกายที่แกร่งกำยำขึ้น แต่นิ้วเรียวยาวทั้งสิบนั้นยังคงงดงามเช่นเดิม สายตาคมกริบจับจ้องไปยังรถม้าคันนั้น ไม่มองสิ่งอื่นอีกเลย จะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ คุณหนูคนงามจากสกุลใด ก็ยากจะดึงสายตาของหยวนลี่หยางไปเสียจากรถม้าคันนั้นของสกุลอี้ไปได้ ฝ่าบาท เพียงอึดใจใหญ่ คนที่ใจของเขารอคอยอย่างอดทน นางก็ลงจากรถม้า แล้วก้าวมายืนด้านข้างอาชาสีน้ำตาลไหม้ตัวอ้วนพี พร้อมย่อกายถวายพระพรให้กับเขา จากนั้นนางก็หันใบหน้าขึ้นมองมา พลางส่งยิ้มอ่อนหวาน จนเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ตนเองกระโดดลงไปยืนบนพื้นได้อย่างไร รับรู้เพียงพอมาอยู่บนพื้นดินเช่นเดียวกัน ก็ดึงเอาเรือนกายเล็กเข้ามากอดแน่น แล้วระดมปลายจมูกกับเรียวปากแกร่ง กดจุมพิษศีรษะ หน้าผาก แก้มสองข้าง จนมาถึงเรียวปากจิ้มลิ้ม จึงกดจุมพิษย้ำๆ ราวกับคนกระหายน้ำ แล้วมาพบพานบ่อน้ำพุธรรมชาติ จึงดื่มกินไม่หยุดพักหายใจ ฝ่า ฝ่าบาทเพคะ จนคนถูกจุมพิษนั้นแทบขาดใจ เขาจึงปล่อยเรียวปากจิ้มลิ้ม แต่ไม่ยอมปล่อยร่างกายของนาง เขายังกอดนางเอาไว้แนบแน่น และนี่คือจุมพิษครั้งแรกของพวกเขาทั้งคู่ คบหาดูใจกันอย่างจริงจังถึงห้าปีกว่า แต่อย่างมากที่สุดก็เพียงพูดคุยดื่มน้ำชา กินขนมถกเถียงกัน ถึงตำราหมากรุก ช่วยกันปลูกต้นไม้และดอกไม้ หน้าประตูเมืองเพคะ ไม่เหมาะสม คนตัวเล็ก ความสูงเพียงหน้าอกของอีกฝ่าย ที่เขินอายจนใบหน้าแดงลงไปถึงลำคอนั้น เร่งกระซิบกระซาบคนที่ก้มลงมาหาอีก คล้ายจะมีรอบสอง และยากจะหยุดได้ ถึงนางและเขาอีกหนึ่งเดือนก็จะแต่งงานกัน ทว่ามายืนกอดยืนจุมพิตกัน ต่อหน้าคนมากมาย นางก็อับอายเป็นนะ คนมากมายจะเขินอายไปใหญ่เล่า อ้ายเหลิน ไม่พบหน้ากันสามปีเท่านั้น หยวนลี่หยางคนเดิมของนาง ถูกปีศาจหน้าหนากลืนกินไปแล้วกระมัง เขาจึงพูดจาชวนให้นางบิดเนื้อช่วงเอวของอีกฝ่าย ไปเสียเต็มแรงหนึ่งครั้ง เซียนเฟย นำขบวนรถม้าของท่านหมอหญิงอี้ กลับจวนไปก่อน ข้าจะพาท่านหมอหญิงอี้ ไปชมสวนดอกไม้ ที่ตำหนักเสินเซียนฉือ ก่อนยามเวยจะพานางไปส่งด้วยตนเอง จากการสามปี นางจะทราบหรือไม่ สำหรับเขามันเนิ่นนานราวกับสามร้อยปี จึงอยากใช้เวลาด้วยกันกับนางให้นานอีกหน่อย เพราะนับจากนี้อีกหนึ่งเดือนจะเจอกันอีกครั้ง ก็วันแต่งงานของเขาและนาง พอสั่งความกับคนสนิทเรียบร้อย ก็จับเอวอรชรส่งขึ้นหลังอาชาไปก่อน จากนั้นเรือนกายกำยำจึงโหนโกนของม้า ขึ้นไปนั่งซ้อนกึ่งโอบกอดเรือนกายอรชรเอาไว้แนบแน่น แล้วจึงบังคับให้อาชาคู่ใจ พุ่งตรงไปยังเป้าหมายทันที จวนสกุลอี้ ฮะ ฝ่า ฝ่าบาท ขโมยบุตรสาวของข้าไปแล้ว ท่านแม่ทัพอี้ จะดีจะร้ายต่อให้บุรุษผู้นั้นเป็นถึงฮ่องเต้ แต่มาตัดหน้าชิงตัวเอาบุตรสาว และหลานสาวคนเดียวของสกุลอี้ไป เขาย่อมโมโหจนใบหน้าแดงกล่ำ ผมบนศีรษะเขาแทบจะลุกไหม้ได้เต็มทน ต้าเจียงจวินอี้ ดูจะกล่าวหาฝ่าบาทเกินไปหรือไม่ เพ่ยเซียนเฟย ที่เลี้ยงดูอีกคนมาราวกับน้องชายมารดาเดียวกัน พอได้ฟังว่าที่บิดาฮองเฮา กล่าวหาว่าฮ่องเต้กลายเป็นขโมย เขาเองย่อมมีอารมณ์กรุ่นเช่นกัน เจ้าก็อย่าให้มันเกินงามไปนัก นั่นฝ่าบาท คิดจะล่วงเกิน เจ้าก็ล่วงเกินได้หรือไร ท่านอัครมหาเสนาบดีอี้ ตำหนิบุตรชาย ที่บังอาจไปกล่าวหาฮ่องเต้ว่าเป็นขโมย และหาใช่ขโมยธรรมดา แต่เป็นหัวขโมยเด็ดบุปผา ประจำจวนสกุลอี้เสียอีก ท่านพ่อ ข้าไม่ได้ตำหนิฮ่องเต้ ที่ตำหนินั้นคือคู่มั่นคู่หมาย และเป็นว่าที่บุตรเขยของข้าต่างหาก ทุกคนเจอคำตอบเช่นนี้ ของท่านแม่ทัพใหญ่แห่งต้าหยวน ต่างก็ถึงกับไปต่อไม่ถูกกันไปทั่วหน้า ไม่เว้นแม้แต่เพ่ยเซียนเฟยเองก็ตาม และแล้วก็ถึงวันที่หยวนลี่หยางรอคอยมา หากนับเวลาที่ทำได้เป็นเพียงคนแอบรักแอบมองลงไปด้วย ก็นานถึง สิบเอ็ด ปี สุดท้ายวันแต่งงานก็มาถึงสักครา พิธีช่วงเช้าและบ่ายจนถึงค่ำ ช่างมากมายจนอี้หลันฮวา ที่เคยแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ครั้งนั้นนางไม่ได้เหนื่อย และก็มีความสุขเช่นวันนี้เลย แต่เหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่แค่เพียงนางหันหน้าไปมองใบหน้าของผู้เป็นเจ้าบ่าว นางกลับหายเหนื่อยราวกับถูกปลิดทิ้ง เพราะหยวนลี่หยางในวันนี้ เขายิ้มทั่วใบหน้า ในอดีตนางช่างเด็กเกินไป และไร้เดียงสาเกินไป วันนี้ถึงเพิ่งรู้แจ้งอดีตนั้น หาใช่ความรักอันใดทั้งสิ้น ระหว่างนางกับหยวนเยี่ยเจา เขาแต่งกับนางเพียงแค่ถูกบีบบังคับหวังผลประโยชน์ ส่วนนางก็แค่อารมณ์ลุ่มหลงบุรุษรูปงาม ไปตามประสาหญิงสาวผู้หนึ่ง แต่วันนี้นางแยกแยะได้แล้วว่า อันใดคือรัก กับอันใดแค่หลงรูปกายภายนอกเท่านั้น ห้าปีที่ผ่านมา นางคงต้องขอบคุณครอบครัวทุกคน และที่จะลืมไม่ได้คือเขาผู้นี้ ผู้ที่กุมมือนางก้าวเดินผ่านทุกพิธีการ จนผ่านสำเร็จไปด้วยดี ขอบพระทัยฝ่าบาทเพคะ ที่ทรงรักษาสัญญาและเมตตาเสี่ยวหลานเสมอมา ช่วงหนึ่งของพิธี ซึ่งอีกฝ่ายเป็นผู้สวมมงกุฎหงส์กับเสื้อคลุมนางพญาหงส์ให้นางได้เป็นฮองเฮาอย่างเต็มภาคภูมิ และถูกต้องทุกพิธีการ หยวนลี่หยางจับจูงมานั่งเคียงข้าง หลังทุกอย่างเสร็จสิ้น เสียงขุนนางนับพันเอ่ยอวยพรแซ่ซ้อง ซึ่งในหมู่ขุนนางเหล่านั้น มีครอบครัวของนางมากันครบถ้วน พี่ชายทั้งสอง ท่านอา ท่านพ่อ ท่านปู่และท่านย่า รวมไปถึงท่านแม่ ที่นั่งอยู่ด้านขวามือคือเพ่ยไทเฮา ตำหนักเสินเซียนฉือ บัดนี้ได้เวลาพาเจ้าสาวมาส่งยังห้องหอ แต่วันนี้คนสกุลอี้ยกกันมาทั้งท่านแม่ ท่านย่า พี่จื่อชิงที่แต่งงานกับพี่รองของนาง จนมีหลานถึงสองคน แล้วยังมีหลิงนี่เอ๋อ กับลูกสาวตัวน้อยวัยห้าขวบของนาง พร้อมกับเพ่ยไทเฮา ช่างเป็นวันส่งตัวเจ้าสาวที่คนล้นหลาม แต่นางกลับอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน ท่านย่ากับท่านแม่คงไม่มีอันใดจะสอนเจ้าแล้ว เพราะบัดนี้นอกจากเป็นฮองเฮาแล้ว เจ้ายังเป็นท่านอาจารย์หมอหญิง แห่งสำนักการแพทย์แห่งต้าหยวนแล้ว แต่สิ่งที่จะเตือนก็คือ ภรรยาจะเก่งกาจเพียงใด จงอย่าละเลยสามี ท่านย่าดึงกายของเจ้าสาวเข้าไปกอดแนบแน่น บัดนี้หลานรักได้พบคนดี ต่อให้หยวนลี่หยางเป็นเพียงชายหนุ่มยากจน หาใช่ฮ่องเต้ พวกนางก็วางใจ เพราะเขารับปากกับพวกนางด้วยตนเองว่า อดีตคนสกุลอี้ มอบความรักและความอบอุ่นให้กับอี้หลานฮวา จนนางเติบโตมาเป็นสตรีแสนงดงามสมบูรณ์พร้อม อย่างไรเมื่อแต่งงานแล้ว เขาก็จะทำให้นางเป็นสตรีผู้โชคดีที่สุดในต้าหยวนเช่นกัน เสี่ยวหลาน ขอเสด็จแม่กอดรับขวัญสะใภ้สักนิดเถิด เพ่ยไทเฮาเองก็ทรุดลงนั่งแทนที่ท่านย่าของนาง จากนั้นก็โอบกอดเรือนกายอรชรของอี้หลานฮวา พลางเอ่ยคำอวยพรมากมาย จนหญิงสาวตื้นตัน ยากจะห้ามน้ำตาเอาไว้ได้ไหว หม่อมฉันมาแสดงความยินดีจากใจนะเพคะ ฮองเฮา เพราะอดีตหากไม่ได้ฮองเฮา เสี่ยวเถียนของหม่อมฉันอาจไม่ได้เติบโตมาได้จนถึงวันนี้ หลิงนี่เอ๋อคือคนสุดท้ายที่เข้ามาแสดงความยินดีกับอี้หลานฮวา เพราะชีวิตของนางหากไร้สตรีตรงหน้า ก็ยากจะมีวันนี้เช่นกัน เป็นสหายกันทั้งสิ้น กล่าวเกรงใจไปใหญ่ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน หากวันนั้นไม่มีเจ้า ข้าเองก็คงไม่มีวันนี้ คิดดีทำดี สิ่งที่ดีก็จะตอบแทนคืนมาหาพวกเราเอง พูดจากันอีกครู่หนึ่ง ทุกคนก็จากไปทั้งหมด เหลือไว้เพียงเถียนอิงอิง ที่กลายมาเป็นนางกำนัลคนสนิท คอยช่วยเหลือปลดอาภรณ์และเครื่องหัว จากนั้นจึงได้ไปนอนแช่น้ำอุ่นสระผมจนสบายกาย ก็สวมเพียงเอี้ยมบางทรวงอก กับกางเกงซับในตัวบางสีแดง เพียงสองชิ้นติดกายเพียงเท่านั้น ราตรีนี้นางแน่ใจว่า ตนเองจะมิใช่ฮองเฮาผู้ถูกฮ่องเต้หมางเมินเป็นแน่ บทส่งท้าย ผ่านไปคงราวครึ่งเคอ เสียงฝีเท้าคุ้นหูก็ดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ใจดวงน้อยเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ความตื่นเต้นนี้เพราะนางไม่ไร้เดียงสาแล้ว ทราบดีถึงราตรีนี้ว่าตนเองจะต้องพบเจอกับสิ่งใด แก้มใสพลันร้อนวูบวาบ แอด กึก รอนานหรือไม่ พอปิดประตูเรียบร้อย หยวนลี่หยางจึงหมุนกายมาหาคนที่นั่งในท่าเทพธิดา อยู่กลางเตียงสีแดงร้อนแรงไม่พอ ชุดที่นางสวมก็เร่าร้อนเสียยิ่งกว่าสีของเตียง และของตกแต่งประดับห้องหอมากมายยิ่งนัก มะ ไม่นานเพคะ สุราบนโต๊ะข้างเตียง ถูกมือเรียวยาวเทสุราลงน้ำเต้าคู่ แล้วจึงยื่นมาตรงหน้าของอี้หลานฮวา เขาดื่มด้านหนึ่ง นางก็ดื่มอีกด้านหนึ่ง จากนั้นน้ำเต้าคู่นั้นก็ถูกวางเก็บเอาไว้ที่เดิม แล้วหยวนลี่หยางจึงทรุดกายลงนั่งบนเตียง ปลดอาภรณ์ตัวนอกโยนทิ้งไปส่งเดช จากนั้นก็ไม่มีผู้ใดเอ่ยสิ่งใดอีก เพราะเพียงมองตากันก็รู้ใจกันแล้ว เรือนกายแกร่งขยับไปหยิบสุรามงคล มาเทใส่ปากตนเอง แล้วก็แนบเรียวปากแกร่งกับเรียวปากจิ้มลิ้ม ป้อนให้นางได้ดื่มไปด้วยกัน คำแล้วคำเล่า จนหมดกาทองคำใบนั้น ทำเอาอี้หลันฮวาร้อนท้องวูบวาบไปหมด แต่เพียงครู่หนึ่ง หยวนลี่หยางจึงปลดอาภรณ์ออกจากกายจนหมด โยนลงไปด้านล่างของพื้นห้อง ข้าบอกเจ้าไปหรือไม่ว่า วันนี้ข้าดีใจและมีความสุขมาก ข้ารักเจ้ามากนะ เสี่ยวหลาน เสียงกระซิบแผ่วเบาแต่อ่อนโยนยิ่งนัก ทุกจังหวะทุกสัมผัส เขาทนุถนอมแตะต้องนางด้วยความรักสุดหัวใจ เขาไม่เอ่ยคำหวานนางก็เชื่อเขาหมดใจ สนิทสนมกับเขามาห้าปี ถึงสามปีหลังจะห่างไกล แต่จดหมายนั้นส่งถึงกันแทบจะทุกเดือน หยวนลี่หยางนั้นเสมอต้นเสมอปลายไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป เขาหนักแน่น ที่สำคัญกว่าอันใดทั้งหมด คือความสุขของนางจะต้องมาก่อนความสุขของตัวเขาเองตลอดเวลา นางจึงคิดว่าอดีตที่ตัดสินใจเด็ดขาดนั้น คงเพราะตนเองไม่เคยรักคนผู้นั้นจากใจจริงเลย ที่คืบคลานเข้ามายึดหัวใจของนางได้ วันละเล็กวันละน้อย จวบจนวันนี้ ภายในใจของนางเอง ก็มีเพียงบุรุษนามว่าหยวนลี่หยาง เข้ามาครอบครองไปถึงสามในสี่ส่วนแล้ว เพราะอดีตมันสอนนางว่าให้เผื่อหนึ่งส่วนไว้รักตนเอง ฝ่าบาทไม่ต้องกล่าวอันใด เสี่ยวหลานก็ซาบซึ้งทุกสิ่งที่พระองค์ทำให้ทั้งหมด เพราะฝ่าบาททำด้วยใจเสมอมา ไร้การปั้นแต่ง ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอเพียงฝ่าบาทได้รักเสี่ยวหลาน ได้ทำให้เสี่ยวหลานมีความสุขเพียงเท่านั้น ดังนั้นวันนี้เสี่ยวหลานเองก็ขอกล่าวกับฝ่าบาทสามประโยคจากใจจริงนะเพคะ ข้ารักท่าน รักจากใจจริง รักที่ท่านคือหยวนลี่หยาง รักทุกสิ่งที่หลอมรวมมาเป็นฝ่าบาทนะเพคะ จุ๊บ รักเพียงเจ้าเท่านั้น ผิดไปจากเจ้า ชีวิตนี้คงไม่ได้จริงๆนะเสี่ยวหลาน นับจากอดีตจนถึงวันนี้ หรือจะอีกกี่ปี ข้าก็จะเป็นเช่นนี้กับเจ้าตลอดไป ความรักข้างเดียวของเขามีนับจากวันแรกเริ่มหนุ่มน้อยจนถึงวันนี้เติบโตเต็มวัยเป็นผู้ใหญ่ที่แยกถูกแยกผิดได้ชัดเจนแล้ว สุดท้ายจบลงด้วยความสุขสมหวังจนเขาเองเกินจะคาดฝัน วันนี้สถานะคนรักของเราทั้งสองจบลงอย่างสมบูรณ์สวยงามแล้ว นับต่อจากนี้จะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวร่วมกันแล้วนะ เสี่ยวหลาน สองมือสอดประสานกัน ก่อนที่อี้หลานฮวาจะเผยอใบหน้าขึ้นไปจุมพิตที่ปลายคางบึกบึนหนักแน่น จากนั้นจึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า เพคะ เราจะจับมือกันเริ่มต้นชีวิตคู่ไปด้วยกัน จะทุกข์ยากเพียงใด ขวากหนามอาจสูงท่วมศีรษะเช่นไร เสี่ยวหลานผู้นี้ก็จะร่วมต้านและฝ่าฟันไปด้วยกัน จนวันสุดท้ายที่ฝ่าบาท จะไม่ต้องการคนร่วมทุกข์ร่วมสุขผู้มีนามว่า อี้หลานฮวาผู้นี้นะเพคะ เรียวปากแกร่ง ก้มลงไปกดจุมพิตที่หน้าผากนวลเนียนหนักแน่นและนิ่งนาน ยากจะมีวันนั้น และคำกล่าวนั้นของหยวนลี่หยางก็ถูกพิสูจน์ด้วยการกระทำ จะผ่านเลยมาอีกกี่สิบปี เขามีแต่จะดีต่อนางกับลูกๆอีกห้าชีวิต มากขึ้นและมากขึ้น จวบจนบุตรชายคนโต หรือองค์ชายใหญ่หยวนเหลียงอี้ อายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็ม หยวนลี่หยางก็สละราชสมบัติ ยกฐานะฮ่องเต้แห่งต้าหยวน ให้แก่เขาได้ครอบครอง โดยมีน้องชายอีกสองคนกับน้องสาวทั้งคู่ คอยเป็นกำลังหนุน ส่งเสริมให้กับผู้เป็นพี่ชายด้วยดี ส่วนไทซ่างหวงกับไทเฮานั้น ก็แยกตัวออกมาอยู่กันอย่างเรียบง่าย อยู่ที่หุบเขาเสินเซียนฉือ จวบจนต่างสิ้นใจใกล้เคียงกัน ในเวลาห่างกันไม่ถึงสามปี องค์ฮ่องเต้จึงเลือกหุบเขาแห่งนั้น เป็นสุสานหลวง เป็นที่พักอาศัยสุดท้ายให้ทั้งสอง ได้หลับพักผ่อนคู่กันไปชั่วนิจนิรันดร์ จบบริบูรณ์ จบแล้วนะคะ นิยายเสียงเรื่อง พระชายาผู้ถูกหมางเมิน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมติชมใต้คลิปวิดีโอนี้ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ หนึ่งการกดไลค์และหนึ่งการติดตามของท่าน คือกำลังใจของเราและนักเขียนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย